สวัสดีค่ะ ชื่อภัคจิรานะคะ หรือว่าเรียกน้องหนิงก็ได้นะคะ เป็นตัวแทนของโรงงาน P แปดเก้า ค่ะ รับผลิตซุ้มน้ำบ้านนอกดาวค่ะ โรงงาน P แปดเก้า ค่ะ มีประสบการณ์มาหลายปีมาก นับได้คร่าวๆก็ประมาณ เจ็ด ปีแล้วนะคะ มีความเชื่อมั่นและเชื่อใจได้เลย เราจะขึ้นชื่อเรื่องการดูแลและบริการหลังการขายค่ะ ตัวงานโครงสร้างของเราจะมีรับประกันงาน หนึ่ง ปีค่ะ โครงสร้างแข็งแรง ตั้งแต่ที่เราผลิตมาน้อยมากเลยแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะคะ จนทำให้มันเป็นจุดเด่นค่ะ ของการที่ลูกค้ากล้าที่จะมาสั่งกับเรา อีกธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่เป็นเครือข่ายของ P แปดเก้า ก็คือธุรกิจร้านอาหาร ร้านน้ำชาคาเฟ่ค่ะ ชื่อว่ามัลลิค่ะ ร้านมัลลิจะตั้งอยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ ใกล้สนามกีฬาอำเภอเลยค่ะ ตั้งพิกัดใน จี พี เอส ว่ามัลลิภาษาไทยได้เลยค่ะ ช่องทางติดต่อนะคะของโรงงานเรานะคะ ถ้าผ่านทางเพจ Facebook นะคะ ให้พิมพ์คำว่า P P ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เลขแปด เลขเก้าค่ะ หรือง่ายๆเลยโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก แปด หก หนึ่ง ค่ะ